อัดบ่ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาหาหลานชายใหญ่ เอาซี้นมาส่งให้ เพราะว่าซื้อซี้นให้เพิ่น เพิ่นฝากซื้อซี้นแม่ลืม โอ้ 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 เอาจับเจ้านะ เออ หิ้วน่าจะเนาะ หิ้วไป ลืม เฮ้อ เฮ้อ ผู้บ่าวใหญ่ เว้ย ไผอะนะ เออ ไผมา หมอเสียหมอเรียกมึงหน้าแม่หมอ
จำได้อยู่ จำได้อยู่ มันเข้าได้ปลาเป็นกระตาเลยดิ
ว้าย ของเจ๊สั่งเฮ้ย เจ๊
เข้ามาอีก
งวด
ถือไว้แล้ว
มาดูพี่เขา
ถือทอง
จับ ถือทองมาด้วยนี่
แม่น ถือทองมานำ ฮะ ปาดโธ่ โอ้
บ่เรียนว่าอะไรนะ
<laughs> โอ้ ใส่ชุดลายอีก โอ้
สบายดีพี่น้อง
โดย
โอ้ย ส่งใหญ่โพดเหมือนกันนี่ เออ มันต้องใส่ชุดนี้เลย
มันมีสองคู่
อันนี้นะคือตัวนี้ว่าเดี๋ยว
ใช่ ใช่ เอ๊ะ ไปใช้นะ มาเด้อ มาเด้อ ใช้ไอ้รัด ไปใช้อะไรไอ้รัดนะ ไปเฮียนแหละ
หวังว่า
หัวอยู่เด้อหัว
เออ มันเปลี่ยนใหม่เนาะ
บ่ได้หัวติ ถุงยางจักสั้น จ๊ะ เออ ได้
น้องคือหลาย
<laughs>
โอ้
ยัง ยัง อันนี้ช่างว่าฝาก
ได้สิมาตั้งไดโนมาฝาก
บอกว่าลูก
ทำชีวิต
ลาบปากไง
ไอ้ลุงลาบปากอีกแล้ว ไอ้ลุงวะ
ยังบ่ได้สั่งนี่
หลายเนาะ
เออ ชุบเจ้าเอา 1,000 บ่ได้ทำบ่
บ่ได้สั่งนี่ได้
เออ ไปเบิ่งดูซี้นมัน
มื้อน่ะซื้อซี้นนั่น 500,000 เนาะ ยังอะนะ ถ้าว่ามาเบิด
คือว่าให้เราซองมกซะ
บ่ บ่ บ่
บ่ บ่
กินผู้เดียว
กินผู้เดียว
เออ ป้าบ่ได้กิน
ตายเลย
อืม
ฮะบ่ นี่ซื้อมาเรียบร้อยหมดเลย เตรียมพร้อมแล้ว
ปาด <laughs> พักหญ้าขาหุ้นเตรียมไว้แล้ว
แล้วก็จะสิมาฝากมันก็เลยจัดไว้ เตรียมมาแล้ว
ปาดที่เท่าพี่น้องเอ้ย
ยานะ โอ เค กินข้าวเที่ยงเที่ยงอยู่บ่ บ่แล้ว บ่รู้
9 โมงยังแล้วตอนนี้นะ
มากินเด้อนี่
มางับประตูเขาก่อนพี่น้องเอ้ย งับประตูไว้ใช่ก่อน มาหลินน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเฮิงๆจะได้มาเทื่อนึง เฮิงๆจะได้มาหลิน อยู่ไกลกันพี่น้องเอ้ย จากบ้านเพิ่นมาบ้านเฮาเนี่ยก็ จากบ้านเฮามาเนี่ยก็โอ้80ปลายพอได้พี่น้องเอ้ย80ปลายกิโล
ตัวเดียวนี้คือมีตีนนะบ่
ฮะ
คือมีตีนนะ
ตีนงัวนะ ตีนงัวนะเขาเจ้าก็ให้หมดนั่นแหละ
ซื้อเป็นพันยังบ่เห็น
บางพูดก็บ่ได้บางพูดก็ได้อะนะ
เนาะ
เออบางพูดก็ได้บางพูดก็บ่ได้
เออ
มันพูดก็ได้โคุยมัน
บางพูดก็ได้โคยมัน
เอาไปจังให้เขาไปทางใด
อันนี้เขาเจ้าบ่ได้มุนหัวเนี่ยเขาเจ้าเอาแต่หัวมันไว้ หนังเขาเจ้าให้ เลือดให้
ก็เห็นอะไร
งัวตัวนี้เขาเจ้าเฮ็ดพะเฮ็ด6,000 12พูดพูด500
ไปกินกันคน นั่นคือหลายสอง
จาก
พระไปกินหนังแล้วว่ามาทำไม
เดี๋ยวออกเลยเราหนังกับอันตีนนะ
<laughs>
บ่พอมันบ่มีใครกินเลย
เออ หอบมาแต่บ้านปังพ่อพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเฮ็ดเนื้อเมื่อวานเนี่ย
มาจะโมง
เกือบ100 โล
ออกแต่บ้านนะประมาณ6 โมงหน่อยๆนะลุง
อย่าลงไปนะ
เกือบ
ละลายโอ๊ย
2 ชั่วโมงเผื่อมาฮอด จากกังโพสีมานี่ก็10ปลายโลเนาะ ไกลเติบอีกพี่น้องเอ้ยมาทางนี้
เต็มอยู่ทางนั้น
15 โล 16 โล อุ้มขึ้นบ่ล่ะ
เบิ่งเอาน้ำบ่ได้เอาน่ะ
เอาพี่เด้อพี่เด้อได้ก็ลง
อันนั้นมันแจ้งบ่เลย
เข่าได้ยังเข่าได้
อยาก อยากมืดอยู่อยากมืดอยู่ อยากมืดอยู่
มาทางนี้
เราหูเราตา เมื่อมาเขาละ เมื่อมาเขาละ
นี่มานี่
หาม
ตอกแส
หาม โอ้คน โอ้
บ่าวหล่อ
เดี๋ยวได้กินหวานเนี่ยเอา
ทำมามาห้ำบ่เนี่ยคือใช่มากระดิ่งง่ายแท้เนี่ย
มึงนั่งมานี่อาสิเอานี่ให้ มึงอาสิเอานี่ให้เลี้ยวเลี้ยวนี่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 
มันเย็น
เย็นแล้วครับนะ
หัวยุ่มยุ่ม
โอ้ได้ลายอีหลีนี่นะพี่น้อง
ได้หลายบ่ลุง
โอ้ย
เอ
ลุงซื้อซีน500,000เนาะ
อ
ลุงมาได้สามนี่ได้แล้วกระดูกกระดีก็ได้อันหนึ่งสองอัน
เออ
กระดูกอันนี้กระดูกค่ะนี่อ่ะก็ยังบ่ได้เห็นยังกินเลย
เบิดเลย
เอา
มันจะแข็งจะต้องปิด
<laughs> โอ้ยเจ้าไปใส่ช่องฟีด
กระดูกสี่อัน
มันเทใส่น้ำลุ่มมันก็ได้
อักซี่กัน มักอันนี้ไว้เลยได้นี่ กินอยู่ เนี่ย เสือห้อง
สิย่างปลาเทเถอะ
เสือห้องไห้เขา เคยกินอยู่บ่
มันก็ห้องไงแล้วมันเผ็ด
<laughs>
มาแต่ไทยบ่ได้
อันสูตรนี่ได้โอ้กิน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 
อยู่ห้านอาหาร
เอ
มาตัวอย่างนี่
อ
เขาอัน ว่าอยู่พูดแล้วพอขายดีเนาะ
อืม
ฮะ
เพิ่นบ่ได้อยู่ซื่อๆได้โหเพิ่นออกกำลังกายโห
กินข้าวแล้ว เจ้าแข็งนะ
เออ
เพลงมัด
ลุยอยู่แข็ง
อืม
ว้าถูก กิลึกนี่เนาะสี่500 นะพี่น้องเอ้ย
500มันจะแสน
500นะจังว่า
500 กับ 300,000
จัดการแล้วบัด โอเค
300,000
320,000 325,000 เนาะ
บ่700,000 700,000 จะซื้อมัน500,000
500,000
ทำนี้
325,000
จำนี่
500,000 เท่าไหร่
เนาะ
บ่อัน325,000ถ้าสมมุติว่า100ต่อ 65ก็ได้
เออ 325,000แหละพี่น้องเอ้ย
อืม
จะซื้อนะ500,000ทำนี้บ่
ได้หน่อยตัวนี้
กระดูกก็ได้
กระดูกได้อันสี่ตอน
กระดูกได้น้อยเดียวหนึ่ง
กระดูกได้สี่ตอน อันนั้นค่ะเขาบอกออกมามันแข็งหมดเลยเขาจะออกมาให้เบิ่ง
ในบ้านดงมะเงี้ยว
มันแข็ง
มันอันนั้นบ่
น่ะเขาจะน้อย
มันราคาแพงบ่หัวน่ะ
อืม
บ่ฮู้ เอากินกะไร กินคานเลยเด้
กินข้าวโคง
กินข้าวโค้งนะเหลือกินบ่จัง
<laughs>
เหลือกินจังว่าแบ่ง
แม่นนั่นแหละเนาะ
คนเก่ง
เฮ็ดยังทำมันน่ะ
ผู้ครัวผู้หยังเขาเจ้าก็อยากเด้
สิกินบ่
สายจุ
เฮ็ดยังเลย
กินนั่นแหละ
ได้อันนี้
ฮะ
เฮ็ดยังเลย
เพี้ยลงเพี้ยเพี้ย
ได้
เกี่ยวกันบ่
เฮ็ดยังเลยทำเด้
ลุงอยากมาเพี้ยอยาก อันนั้นก็
บ่
โอ้ย
พอดีโลด
ซอยจุ
อืม
มานอกไปดีกว่า
โดย
ยังอันนี้บ่ได้ว่ายัง บ่ เพิ่นอยากว่าจะเพิ่นว่ายัง
จะจอยจะแจอยู่ บ่หนาวบ่หามคือบ่ใส่เสื้อแขนยาว
แข่งอะนะ
ไป
ไปลุง
จำนี่ยังจิ๊บจิ๊บเด้อ
ไอ้ลุงบ่หนาวบ่ฮะ
คนเฒ่าอะไรอะนะ คนเฒ่าอะไรอะนะ
อุ้มมันดูอุ้มดูอุ้มดู
คนเฒ่าอะไรเนี่ยนะ คนเฒ่าบ่เว้าอะไรนะ
เพิ่นสิว่าแนวใด
อันเรียนหนาวหนาว
เออ ข้อยถ่ายคลิปทั้งหน้าบ้านน่ะก็มาเหยาะมาเสียดมาอะไรย่างกายใกล้ๆเด้
เอามันเมื่อนำก็แม่
ตั้งกันบ่ไข่
เด้อมาเล่นนำน้องมิ้นเด้อ
เอามันเมื่อนำบ่ มันอยากเว้า
มาเล่นกับน้องมิ้นไป ฮะ
คนเฒ่าก็ยังเว้านะ
เขามาหาน้องมิ้นน้องเติ้ลบ่ มาหาน้องมิ้นน้องเติ้ลเด้อ
คือแน่ๆเนาะ
โอ้เต้น
เพิ่นก็อยากเอาล้านพอเพิ่นอีก
ครับมันเอาของเงี้ยสองคู่กัน
เต้นอีก
เอ้ยมันสิมาเข้าให้แม่มัน
<laughs>
มันยากเลย ตั้งไว้เลย
มันสิมาเข้าให้แม่มันนะ
อิหยังต่างๆขาวอะนะโจกเล่นเนี่ยนะ
ยังใครแล้วเขาปรับเขาเห็นว่านนี่
อีหยัง
สมมุติเจ้าสั่งนะมันลายมือมันบ่เสะเลย
อันนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดคำว่านนี้
มันยังว่าว่าน
จนมืดเมื่อส่งทุกเพิ่นอยู่นโมงวานนี่ก็ได้
เอาไปเขาว่าน้ำเพี้ยน้ำเพี้ยแล้ว
ได้ปะเดี๋ยวเต้
นี่ ฮะ
เดี๋ยวเต้
บ่เจ้าอยากเป็นน้ำเพี้ยเหรอวะน้ำเพี้ยก็น้ำเพี้ย
บ่แล้วย่างคันย่างแล้วก็แล้วแล้วป่ะเอ้ย
บ่มีผู้กิน
ฮะ
คันป้าสิย่างแล้วก็ย่าแล้ว
บ่มีผู้กินไหน
อันใด
นอนเพียนอนเพ้อนะบ่มีผู้กิน
โอ้สิกินเองครับ
ลุงสิกินเอง
เออเห็นแล้ว ปลาแดกนะมีแต่ปลาแดกปรุงบ่
ปลาแดกมันก็มีเนี่ยปลาแดก เฮ็ดได้ได
ใส่พริกอันนี้
ใส่บ่
ขัวใส่พี่อ่ะ
เออขัวใส่กับพริกอ่ะลูก
แล้วก็ ถนัดก็มันเรื่องเกี่ยวเพี้ย
เบิ้งสิใส่
พอคนบ่กิน
เอาป้าบ่มัก
เพราะว่ามาขมๆจักเรียนหยัง
ป้าบ่มักแจ่วขมบ่
กันเกี่ยวขมแล้วเป็นผู้เฮ็ดโลกบ่เฮ็ด
โอ้งามอยู่ได้สิเนาะ
เดี๋ยวนอนเพียกินก่อน
เด้พี่น้อง
เพราะว่า ของมันยังสด
โดยยังสดแล้วลุงเอ้ย 6,000 งัวเถิกนะงัวเถิกน้อย
เอองัวเธออีกต่างหาก
เอองัวเถิกเด้
เธอเบิ่งชิ้นได้หรอ
สีมันงามปะสีงามกว่างัวแม่
สูงหรือบ่เพีย
แค่นั้น
มันเกิดบ่ มันเกิดมัน เกิดอยู่ข้างหน้า
ปัจแจวมาดูสิ
<laughs>
สิกลับมาเป็นเสืออีกรอบหนึ่ง
ลุงว่าสิกลับมาเป็นเสืออีกเลยพี่น้องเอ้ย
กลับมาเป็นเสืออีกแล้ว
ก็โถโดย แนวมันแซ่บเนาะ มันห้ามกันบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยประเภทแนวอยู่แนวกินนี่ แล้วแต่ผู้มัก
กลับมาเป็นเสืออีก
อยากผู้ผ่านประสบการณ์มาแล้ว
แม่นแซ่บนำผู้มักคักนำผู้กินเพิ่นว่า
เอาแม่นเบ้
เขาก็จะว่าแบะเสียงกะลิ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 ง
ลิงแบะแหละขายแบะเอามาแทนเป็น
<laughs> เออขายออกเบิดแล้วบ่ลุงแบะนะ
ไปเบิดแล้ว
เฮ็ดยังล่ะ
โดย
ได้กำไรเสือยังว่าแบะ
เพิ่นก็พันล้านบ่เพิ่น
เออมีได้กำไรเซออีก <laughs>
กำไรสองโต
ปาดเด้อ มีกำไรเซยเพิ่นว่า
ขายไปให้เจ้าของเพิ่นน่ะ4 ล้านเนาะบ่ไหวเด้อว่ะ ทางเอา จะนำไป
อืม
มันก็ได้ลูกอยู่ได้มานี่มันก็ได้ลูก
อันมาอยู่นำเจ้านี่ได้
เออขายล่าสุดนี่ก็
ได้ลูก
แม่ลูก
ได้ลูกสองโตบ่แม่นบ่
เออ
สองแม่เลย
โอ้
สี่โตให้ขาย
งามๆเลย
ขายล้านแปด
<laughs>
มันมีลูกน้อย
ต้องอยู่อ่ะ
เออ
พวกนั้นแฮงอยากได้ล้านเดียวเท่านั้นล้านห้าก็มี
อันผู้อยากซื้อนะก็ได้
เอ้ย
โอ้
ให้ล้านหนึ่ง
เออ
ขายล้านแปดต่อ
แบ่หาโตอยากให้ล้านหนึ่ง
มันก็โพดดอกเนาะ เขาซื้อขายกันก็บ่ค่อยแพงว่าได้บ่จังว่าคืออยากซื้อเฮาถูกแท้เด้ออยากซื้อเฮาถูกอย่าไปขายแพงจังซี่บ่
เขาบอกว่าแบ่มันเป็นราคา
เออ
มาเขาซื้อ200,000ตัวหนึ่ง
โอ้ย200,000น่ะมันก็
เลี้ยงแบ่ให้ไปอันย่างใหญ่มาปล่อยกับสวนมันสบาย
นั่นน่ะเอามาเบิ่งสิใส่
อะยัง
ใส่นี่นะใส่ละบ่กินซะบ่ล่ะ
เฮากินเฮาก็ส่วนหลายเฮากินลาบสุกลุง
อืม
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปล่อยสุขสุขคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ มาฝากท้องไว้นำลุงอยู่ไก่ได้อมื้อนี้
โอ้ฝากพี่น้องเอ้ย
<laughs> โดย
เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นแหละพี่น้อง
เลยเลยเลย
ช่องไผนี่
ช่องน้องมินนี่ลุง
น้องช่องน้องมิ้นบ่
โดย
อ๋อ
เริ่มสิบ่มีหยังกินแล้ว
เพิ่งจะมาหากันเทื่อหนึ่ง
โดยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ไปกันเนาะ
แม่นลุงพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำบายดีสำบายดีโดยโดยโดย